สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ มาวิ่งดินนะครับก็คือ นี่ครับ มาวิ่งดินงานรถล่องก็ขึ้นพรุ่งนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้กันนะครับ ก็โอ้ตาน้อยก็มาครับ ก็มาวิ่งร่วมกับทีมงานผู้ใหญ่พล นะครับ ก็เป็นโกเบนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบหัวหน้า ดับไฟนะ ไฟดับเลยวะ นี่ครับนี่ก็เป็นรถผมครับนี่ตาน้อยก็มาครับผมแก้วท่าน <laughs> ก็ทางทีมงานอของ เท่าแก่ที่เคยวิ่งด้วยกันนะครับ อของปัทวีก็เขายังเคลียร์งาน น่าจะยังไม่เสร็จนะครับก็เลยยังไม่ได้ไปวิ่งนะครับ ก็เลยให้รถร่วมมาหาวิ่ง ร่วมไปก่อนนะครับเด็กเดียวว่าวะเนี่ย เด็กเดียว พอสิบเที่ยววะ โอ้ พอได้ห้าเที่ยวหกเที่ยววะท่าน ได้ได้เกียรเที่ยว นี่ แล้วว่าได้เกียรเที่ยวแล้วมาเรียนอยู่นี่ได้ห้าเที่ยวเป็นสิบสิบกว่าเที่ยว นี่ครับ เมื่อวานก็เป็นพ่อมานะครับ ผมก็มาเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม มามาหอดเมื่อวานนี่แต่เนาะ มาถึงเมื่อ มาหอดถามหาเถ่าแก่รถ เถ่าแก่ว่ามามือเนี่ย <laughs> ก็ เมื่อวานนะครับผมมาเมื่อวานก็ มาถึงก็มาเจอพี่เขามาจากชลบุรีพอดี นะครับก็เลย ไม่ได้ออกมาวิ่งช่วยพ่อนะ เอ้า คือดังตอดแล้ว นี่ครับ ไปไป เฮ้ยมีแต่พร้อม จัก จัก ว่าเขากูเขาเนี่ย จัก เขาว่าเขาเลยเนี่ย สั้นเนี่ยแม่เยี่ยมเนี่ยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปครับไปกันเลยครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ แมคโครยอดนิยมครับผม อ่าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มาร์คทีหรือมาร์คทีที่เรารู้จักกันนะครับ นี่ครับ นี่แฝดครับแฝด สีแดงเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นรถของบริษัท ทางแมคโครเองนะครับมีกับคันส้มเป็นหน้ายักษ์นะครับ ส่วนรุ่นนี้น่าจะเป็นสมอเงินนะครับที่เขาเรียกกันหรือ สิงไฮเทคอะไรประมาณนี้แหละครับรถมาร่วมวันนี้ก็มีของผมกับของตาน้อยนะครับของทีมงานปฐวีนำโชคนะครับ ที่ที่มาร่วม นะครับนี่คันส้ม ผมก็ มาวิ่งด้วยกับเขาก็ สามสี่มือแล้วนะครับตั้งแต่มาวิ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ก็ได้หยุดไปวันที่หนึ่งกับวันที่สอง นะครับ นี่ เต็มแล้วครับผม วันที่หนึ่งกับวันที่สอง พาเมียไป งานแต่ง นะครับเต็มแล้วครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับออกจากบ่อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแมคโครรุ่นนี้แหละที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้รุ่นนี้ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนะ ถ้าถ้ามีโอกาส นะครับ ผมจะใช้รุ่นนี้นะครับจะเอารุ่นนี้แหละแต่ว่ากระบอกว่าถือดอก อาจจะได้หกสิบธรรมดานี่ก็ได้ หาบุญพาวาสนามี <laughs> แฟนบอท่านผู้ชม นะครับ ถ้าผมมีบุญมีวาสนาพอนะครับที่จะเป็น อ่าเท่าแก่รถแมคโคร นะครับแต่ไม่ได้หวัง อะไรเยอะขนาดนั้นหรอก นะครับได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว จากที่ไม่เคยมีอะไรนะครับ มีกินมีใช้มีอ่า งานทำนะครับก็ มีความสุขแล้วก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ไปเทงานแปลงครับท่านผู้ชม ก็คืออยู่ข้างถนนใหญ่นะครับ อ่าตรงนี้น่าจะเป็น ใส่ว่าเขาเจ้าถมใส่ว่า เป็นว่าเป็นถมสระอยู่รอนี่แหละท่านผู้ชมเป็นงานทอย นะครับ เที่ยวแรกครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับเดี๋ยวอ่า ไม่แน่นะครับอาจจะ stream สดนะครับขอคอมเมนต์มานะครับถ้าจะให้ stream สดวันนี้เนาะ นะครับพอได้คุยกันแม่นวะ เฮ้ยเป็นอย่างน้อยเนี่ย อะไรนี่ โอ้รถเขาเจ้าเอาเสามาลงครับ ใส่เสากัน เอาไฟเข้านาครับ นี่ครับ แถวนี้จะเป็น อ่า แต่ก่อนเนี่ยเป็นตะยันนะครับเป็นทาง ทางธรรมดาเนี่ยครับทางทางดินทางอย่างนะ เพิ่งอ่าแล้ว ที่นี่ก็ทางไปหน้าเนาะ นั่นก็ได้ มาเป็นทางคอนกรีตบัดนะ บัดนี้ไฟฟ้าก็มานะครับเฮียนคนเริ่มออกมาทางนอกหลายแล้วนะครับ เริ่มสิมีค่าแล้ว ที่ดินทางเนี่ย เริ่มจะเป็นค่าแล้ว นะครับ ก็ขอฝากอ่าคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์แบบสุภาพเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> อย่าให้อย่าด่ากัน เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ ถ้าจะให้ stream นะครับเดี๋ยวผม stream ให้ดูนะครับวันนี้นะครับ แบตชาร์จมาเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอัพคลิปนี้ลงไปนะครับ ขออัพคลิปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ